แทบทุกจังหวัดของภาคเหนือแล้วก็แต่ละที่ก็ทำอร่อยไม่แพ้กันเลย
ครับ อืม
วันนี้ภูมิใจนำเสนอเจ้านี้ไส้อั่วโบราณ
อา
มีมานานเป็นตำนาน
โอ้
พะเยาเจ้าพะเยา คนแถวนั้นบอก ลำปล่อยวางแบบได้เลยต้องกินเข้าใจไหมเนี่ย
<laughs> แปลว่า
ลำแบบอร่อยแบบ
หยุดไม่ได้
ปล่อยวางไม่ได้หยุดไม่ได้เลยอ่ะนี่นะคะไส้อั่วโบราณสมพรค่ะอยู่แม่ต่ำนะคะรสชาติอร่อยกลมกล่อมด้วยสมุนไพรถูกปากลูกค้าทุกเพศทุกวัยขายดีมาเนิ่นนานกว่า
วางไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
20 ปีเห็นไหมเขารวยด้วยไส้อั่ว
เจ้าเก่าเจ้าดัง
20 ปีที่ผ่านมานี้นะคะมีตังมีเงินใช้มีรถขับมีบ้านอยู่ไส้อั่วทั้งนั้นนี
ครับผม่
นะคะทุกวันค่ะและต้องขยันทำสักนิดนึงนะคะนี่มาเป็นกะละมังแบบนี้เลย
คลุกเข้าไปนวดเข้าไป
คุณสมพรพันวงศ์ตอนนี้อายุ 58 แล้วนะ
ครับผม
กับสามีช่วยกันทำไส้อั่วโบราณ
โอ้
เริ่มก็ตั้งแต่ผสมวัตถุดิบ
คุณยัดมือ
นี่
เดี๋ยวนี้เห็นหลายที่เขาใช้เครื่องกันนะ
นั่นน่ะสิคะเนี่ยมันเป็นความคลาสสิกของตรงนี้นะคะ
อา
ไส้อั่วที่ทำด้วยมือแล้วก็ปิ้งด้วยเตาดินค่ะเป็นการเพิ่มความหอมนะ
ครับ อืม อืม
และสูตรที่ทำเนี่ยสืบทอดมาจากปู่ย่าตายายทำวันหนึ่งนะไม่อยากรวยเยอะไปกว่านี้แล้วเอาแค่12 กิโลก็พอ
อืม
อย่างนี้ ขายกิโลหนึ่ง340 บาทอุ้ยลูกค้าแน่นเนืองอุดหนุนกันกูวันขายหมดกูวันนี่นะคะทำแบบว่าพออยากได้มากกว่านี้ไหมไม่ได้แล้วทำแค่นี้ละพอละโดยแค่นี้พอละ12
อืม <laughs> อ๋อ
กิโล
อันนี้คือหน้าตาเตาดินเขาเหรอ
นี่นะคะเป็นอย่างนี้เลยโอ้เนาะเนี่ยค่ะอร่อยเลยอะหิวรอเลย
ผมไม่เคยเห็น อืม
รายได้วันหนึ่งต้องมี 3,000 กว่าบาทนะคะ
ครับ
ขายกันประมาณบ่าย 3ไปจนถึง6 โมงเย็นหมดแล้ว
อืม
นี่12 กิโลหมดแล้วทุกวันเลย
อืม
และนอกจากนี้นี่ยังมีอีกหนึ่งเมนูนั้นที่คนเหนือชอบกินกัน
อะไรครับ
แอปสมองหมู
อย่างงี้เปล่า
แอปสมองหมู
แอปสมองหมูเหรออันนี้ในใบตองเนี่ยเหรอ
ห่อหมกสมองหมู
อ
นี่นะคะ
ื ม
วันที่มีวัตถุดิบก็มีให้ชิมแต่วันไหน
คุณเคยกินใช่ไหม
สมองหมูไม่มีอด
เอออ๋อ
อยากชิมแวะไปได้เลยนะพะเยาเจ้าพะเยาเบอร์โทรเนี่ยไปดูได้เลยในเพจปากท้องต้องรู้นะคะอยู่ตรงแม่ต่ำ
ครับ
ที่อำเภอเมืองพะเยานี่แหละค่ะ
ครับ
นี่
อืม
โอ้ยนี่เห็นแล้วแบบนี้แล้วก็โอ้ยกลืนน้ำลายเอือกเอือก
<chuckles> คนเหนือน้ำลายไหลกันหมดแล้วอะตอนเนี้ยความเชื่ออย่างงั้น
โอ้ยนี่นะ กินมาแต่เล็กแต่น้อยนะคะ
เออคู่บ้านคู่เมืองมานะครับ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม